Coffee Talk Podcast by Alphatel.
ความต้องการอะเรารู้ว่าคนเขาเที่ยวอะ
อืม เออ
แล้วห้องเราอะจะปล่อยให้ว่างคืนนั้นผ่านไปเพื่อ
เพื่อ เพื่อ
คุณไม่น้ำตาไหลเหรอถูกไหมเราจะดีใจมากกว่าเวลาเฮ้ยมัน
เออ
High Season อะแต่ห้องฉันเต็มอะถูกไหมเพราะเราต้องนึกถึงว่าช่วง
ใช่
Low Season นะมันเป็นยังไงอะไรเงี้ย
นี่ เล่าอะไรให้ฟังเปล่า เมื่อกี้ที่บอกว่า
ว่า
เฮ้ย ช่วง High Season แต่ห้องฉันเต็ม
เออ
นี่คือความแบบ เจ้าของ เจ้าของโรงแรมเนี้ยจะรู้สึกดีใจ
อ่า
หรือว่าจะเป็น จี เอ็ม จะดีใจอะไรก็แล้วแต่
อ่า
แต่คนหนึ่งที่แบบว่าตุ้ม ๆ ต่อม ๆ คือใครรู้เปล่า
ใคร
ไม่เคยทำงานโรงแรม <chuckles> จะบอกว่าหน้า
ใช่อะไรอ่ะ
front กับแม่บ้านเนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อ Operation
คือแบบว่าห้องเต็ม นั่งคิดแล้ว วันนี้แอร์จะรั่วห้องไหนวะ
เออ
วันนี้ จะมีแอร์รั่วไหมวะ กูจะย้ายลูกค้าไปไหนดีวะ
เออ เออใช่เออ
เฮ้ยจะย้ายลูกค้าได้ไหม ห้องเต็มไม่มีห้องให้ย้ายลูกค้า
อ่าใช่จริงจริงจริง
ช่างต้อง standby หรือเปล่าวะ นี่คือแบบว่าจะ จะบอกว่าถ้าอยู่ในโรงแรมนะ พี่อยู่โรงแรมใหญ่มาก่อนใช่เปล่า
อ่า
ฝั่ง Operation กับฝั่งเซลส์อะ จะ จะมี mindset ไม่เหมือนกัน
อืม
Operation เขาจะแบบห้องเต็มกูหมุนไม่ได้เลยเว้ย ไม่มีห้องให้หมุนเลย จะทำไงดี ลูกค้าคนนั้นมาก็ห้องเสียขึ้นมา
เครียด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 
ทีวีเสียขึ้นมา
เออ
ตายแล้วทำยังไงดี แต่เซลส์คือเราก็อยากได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะเราก็อยากได้เงิน
เออฉันเจ้าของอ่ะแล้วเจ้าของ
เราอยาก เจ้าของ happy
จีเอ็ม อ่ะเออใช่ไหม
นี่มีอะไรเล่าให้ฟัง
อืม
ช่วง High Season ช่วง peak แล้วกัน
อ่า
ช่วง peak เลย ตอนนี้พี่ทำงานอยู่ในโรงแรมเลยนะ ตอนนั้นโรงแรมของพี่อยู่ประมาณหก
ค่ะ
เอ่อ สี่ หก เกือบห้าร้อยห้อง
อ่า
เออ เกือบห้าร้อยห้อง แล้วอยู่ใจกลางสุขุมวิท
อืมโหเยอะมากเลยนะ
ห้องเยอะ เยอะมาก
ห้าร้อยห้องนี่คุณพระแบบ
แล้ว แล้ว อ่า ตอนนั้นน่ะพี่เข้าไปแล้วก็เอา เอาเทคโนโลยีใหม่ ๆ เข้าไปให้เขา
อืม
เออ เขา คือเขาทำงานแบบว่าเป็น เป็น เขาเรียกอะไร เป็น traditional มาตลอด
อืม
แล้วเราก็เอาเทคโนโลยีใหม่ ๆ เข้าไปให้ เอาเรื่องของการ yield การไม่ปิดห้องขาย
อ่า
การ yield เขาขึ้นไปเพื่อให้ได้ราคาดีขึ้น
อ่า
เอ ดีอาร์ ดีขึ้น ขณะที่ห้องยังเปิดขายอยู่
อ่า
นู่นนั่นนี่ เอาเข้าไป ปรากฏว่า
เป็นไง
เอ่อ Owner ก็รู้สึก happy
อืม
เฮ้ย ได้ เอ ดี อาร์ ดีขึ้นว่ะแถมห้องก็มา
อ่า อืม
ห้องก็มา ห้องยังเข้าอยู่นะ แล้วเอ
อืม
ดี อาร์ ก็ดีขึ้น อะไรอย่างเงี้ย สามสิบเอ็ด ธันวา
เป็นไงบ้าง
ระวังนะจ๊ะ <chuckles> สามสิบเอ็ด
เออ
ธันวา สี่ห้าร้อย
ขีดเส้นใต้เลยนะสามสิบเอ็ดธันวาเนี่ย
จะบอกว่า สี่ห้าร้อย ห้องฉันเนี่ย สามสิบเอ็ด ธันวาเชื่อไหม
อืม
เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็คือเกิดขึ้น ห้องเต็มแล้ว ห้องจะเต็มแล้วตอนนั้นนะ ห้องจะใช้คำว่าจะก่อนแล้วกัน
อืม
ห้องจะเต็มแล้ว Owner นั่งอยู่ตรงนี้เลย อีนี่
เออ
นี่ หกโมงเย็น Revenue Manager
เออ
หกโมงเย็นยังไม่ได้กลับบ้าน
เพราะว่าอย่าบอกว่า
ยังมีการจองไหลเข้ามาอยู่เรื่อยๆ
โอ้มา
แล้ว Owner น่ารักมาก ไม่ไปไหนด้วย นั่ง
ก็นั่งอยู่ด้วยกันคู่กัน
แทนที่จะนั่งอยู่ห้องตัวเองเปล่าเลยจ้ะ
ไม่
มานั่งอยู่ตรงนี้
เออ
คุณกิตปรับราคาขึ้นอีก ปรับขึ้นอีก
อืมอ่ะเอออืม
ปรับขึ้นอีก เพื่อที่จะให้ห้องมา คือลูกค้าจองก็ยังจะได้ราคาดี แล้วแบบเป็นการปรับราคาเนี้ย เป็นการที่จะกรองลูกค้าแล้วว่า ถ้าคุณจะมาจริง ๆอะ คุณต้อง
อืม
คุณต้องอยากมาจริง ๆ นะ คุณถึงจะซื้อราคาจาก
อ่า
พันหกร้อย สมมุตินะห้องปกติพันหกร้อย
อืม
อะ คุณจะซื้อ สามพัน อะ คุณต้องอยากมาจริงสิ
อืม
คุณถึงจะจะซื้อได้
อืมอืม
แต่ถ้าซื้อได้ปุ๊บเนี่ย คือห้อง พันหกร้อย ฉันน่ะเต็มไปหมดแล้วจ้ะ ฉันจะอัปเกรดเธอให้เธออยู่แล้ว
อ๋อ
ไปที่ ไปห้องที่สูงขึ้น
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ปรากฏว่าถึงแม้จะ
อ๋อ
สามพัน แล้วเนี่ย
อืม
เชื่อไหมวันนั้นอะพี่ทำ overbooking overbooking ไปสามสิบกว่าห้อง
อุ้ยไม่ช็อกเหรอ
วันที่สามสิบเอ็ดแล้ว front ข้างล่าง มึง ยังไง
จะแก้ไขปัญหานี้ยังไง
มึงยังไง
เออ
owner อยู่ตรงนี้เจ้าของก็อยู่นี่
เออเออ เออ
ทีนี้ก็มึงให้กูยังไงก็นั่งอยู่เนี่ย
เออ
<laughs> มึงจะให้กูยังไงล่ะ
เออทำยังไงล่ะเออ
นั่งอยู่เนี่ยยังไม่ยอมไม่ยอมให้กูปิด
ข้างล่างเครียดอยู่เลยข้างล่าง
ข้างล่างก็เครียด
operation แบบว่าแบบคงแบบโอ้โหช็อกอะเออ
ใช่ห้องมันล้นมาแล้วอ่ะเออแล้วมึงจะให้กูทำยังไงนั่งเนี่ยนั่งเนี่ยกูจะ stop sale ก็ไม่ให้
จริงจริง เออเออ
stop เนี่ย
เออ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 
นั่งโทรหาโรงแรมนู้นโทรหาโรงแรมนี้
เพื่อที่จะแบบ
เพื่อที่จะ move ลูกค้าไปแต่โชคดีอย่างหนึ่งว่าลูกค้าทุกคนไม่ได้มาพร้อมกันในเวลาเดียว
move ลูกค้าไป เออ อืม
ลูกค้าก็จะทยอยมาแล้วก็จะหมุนห้องไง
อ่า
หมุนห้องอะไรเงี้ยพยายามหาห้องไหนช่าง ห้องนี้ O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  คือ out of order ห้องเสีย
อ่า อ่า
O O อะไรแอร์เสียเหรอทำเลยทำเดี๋ยวนี้
อ่าซ่อมเลยซ่อมเลยซ่อมเลยแกซ่อมเลย
ซ่อมเดี๋ยวนี้ เออทีวี
เออ
satellite พังเหรอ ซ่อมเดี๋ยวนี้ซื้อกล่องใหม่ไหมหรือยังไงเอาเดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ยเชื่อไหมวันนั้นน่ะขนาดพี่มีห้องตอนนั้นนะมีห้องเราเรียกว่าห้อง
เออ เออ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 
president presidential suite เป็นห้องที่ใหญ่ที่สุด
อ่าห้องดี
หนึ่ง floor
เออ
หนึ่ง floor นั้นคือห้องนี้ห้องเดียวเลยอะ
อุ้ย
ไม่เคยเปิดขาย
เหรอ
เพราะมันเป็นห้องของเราเรียกว่าห้องของเจ้าของห้องท่านประธาน
อืม
ไม่เคยเปิดขายเลย
อย่าบอกนะท่านประธานเปิดอ่ะ
ท่านประธานเปิด
โอ้
แล้วจากห้องพันหกอ่ะ เชื่อไหมวันนั้นอะพี่ขายได้ห้องละหมื่นห้า
เออ โอ้ยจริงเหรอ
ลูกค้าซื้อคือแบบท่านท่านครับ ลูกค้าซื้อหมื่นห้า
แต่ท่านดีใจแต่ท่านดีใจฉันเชื่อ
เดี๋ยวนะหมื่นห้านี่คือราคาที่เราได้นะ
เออ
ไม่ใช่ราคาลูกค้าซื้อนะ
แล้ว
เพราะมันต้องมีราคา agent อีกเข้าใจหรอว่า agent อีกประมาณสิบแปดถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ
ไม่อัพไปอีกเออใช่ใช่
เออ แล้วเราแต่เราได้หมื่นห้ากว่าๆแล้วอะไรเงี้ยเราได้แล้ว
อืม เออ
ปรากฏว่าท่านบอกว่าคุณกิตเปิดเลย Presidential Suite เปิดให้ลูกค้าอยู่
เออ
คือวันนั้นคือแบบว่า
ว่ะ
แต่มันเป็นวันที่สนุกนะ
เออใช่แต่ก็แบบ
คือตื่นเต้นมากอยู่กับ front front ก็โทรมา
เข้าใจ
มึงเอาไงดีนู่นนั่นนี่ แล้ว front เนี่ยคือเราต้องมีคือพนักงาน
อืม
front ต้องบอกว่าวันนั้นนะเขาเก่งมาก
อืม
เก่งมากนะ มันหมุนห้องเนี่ยบอกว่า
เออ
ตอนนั้นก็คุยกัน มึงเอาไงถึงไหนแล้ว เฮ้ยได้ได้กูยังหมุนได้อยู่ ทีนี้ลูกค้ามาอ่ะโอเคไอเราก็แบบว่าต้องหาห้องให้ลูกค้าเผื่อเผื่อว่าถ้ามันเต็มจริง
เออ อืม
ๆมาแล้วไม่หมุนห้องไม่ทัน
อืม ต้องไปที่ไหนเออใช่ใช่
ต้องไปที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยเออ โทรหาโทรโทรโทรอ่ะก็ได้เพื่อนบ้านที่แบบอ่ะเขายังไม่เต็มยังได้อยู่นู่นนั่นนี่
อืมอืม อ่าเราก็ปล่อยเราก็ส่งต่อส่งต่อส่งต่ออย่างเงี้ย
front ก็ต้องเตรียมไง เตรียมรถตู้เพื่อจะ transfer ลูกค้าไป
อื มอืม
คุณกลับมาตรงนี้ได้นะ อะไรก็ว่าไปแต่ว่าแต่ว่าลูกค้าเนี่ยโชคดีที่ว่า
อืม
อย่างที่บอกครับว่าห้องปกติเราขายพันหกแต่ปรากฏวันนั้นอะกลายเป็นสามพันห้าพันไปแล้ว
อืม
คือมันก็มี
อืม
gap ราคาที่ค่อนข้างดีแหละ
อ่า
แต่เสี่ยง complain นะ
หรอ
อันนี้เสี่ยง complain
เออเออแต่แต่ก็จริงนะ
คือ ถ้าลูกค้าโอเคก็โอเคเลย
แต่ถ้าไม่โอเคเขาก็แฮปไม่ happy ป่ะ
แต่ถ้าไม่ happy เขาก็จะบอกเขาก็จะ complain ทั้งนั้น
เออจริง
ทางหน้าบ้านอะเขาต้องมีความเก่งในระดับหนึ่งเขาต้องคุยกับลูกค้าได้
อืม
ถ้าเห็นแล้วลูกค้าคนนี้ไม่โอเค เฮ้ย
ต้องแบบ ต้องหาวิธีการอะ
ต้องหาวิธีการแล้วถ้าลูกค้าคนนี้ไม่โอเค
อืม ใช่ๆ
ไม่อยากย้ายไป ต้องไปย้ายลูกค้าไป swap ย้ายลูกค้าคนอื่นอะคนนี้เอาเข้าอะ
คนไหนอีอา ใช่
คนนี้เอาเข้าบ้านเข้าใจเปล่า
เออ
เราค่อยไปย้ายคนอื่น
อาเข้าใจ
อะไรอย่างเงี้ย
อืม ๆ
ตอนนั้นคือ front เก่งมาก แล้ววันนั้นเป็นวันที่ เนี่ย ทุกวันนี้ที่มาเล่าได้เพราะอะไรรู้เปล่าสนุกอะ
อืม
มันสนุกจริง
เออๆ
ๆ นะ มันสนุกหมายความว่า มัน มันเป็นปัญหา มันเป็นปัญหาที่แก้ได้แล้วมันสนุก แล้วพอแบบ
อา
เออ มันผ่านมาได้ อุ๊ย ฉันทำมาได้ยังไงวะ ล้นไปสามสิบ
อืม
ห้อง คิดดูสิ สามสิบกว่าห้อง
อืม
โชคดีมีลูกค้า No show ด้วย
เออ อ๋ออา
โชคดีมีลูกค้าแบบว่าเหมือน Day use อะ อยู่แบบ
อา
ไม่อะไม่เช็กเอาต์ก่อนเวลา อะไรอย่างเงี้ย
อืม มันก็ยังหมุนเพราะว่าเพราะว่าการ
มันก็ยังหมุนพอได้
การเข้าพักมันก็เราบอกไม่ได้เนาะว่าใครจะเช็กเอาต์กี่โมง เลตเช็กเอาต์
ใช
หรือบางคนเขาก็อาจจะมีธุระไปอื่น
่
แล้วแบบลูกค้าต้นนี้เข้ามาได้ มัน มัน มันหมุน
ใช่ๆ
มันหมุนเวียนจริง
ๆแต่ในขณะเดียวกัน อะไรอย่างเงี้ย พวกที่เป็นลูกค้าที่ เอ่อ พวกที่เป็น เขาเรียกอะไร เพื่อนบ้านเราอะเขาไม่ใช่คู่แข่งเราเสมอไปไง
ๆค่ะ
วันหนึ่งเราอาจจะต้องพึ่งเขาก็ได้
อืม จริง
เข้าใจไหมแต่ว่าก็มีส่วนที่เป็นลูกค้าที่จองตรงเข้ามานะ
อืม อืม
ลูกค้าจองตรงเข้ามาก็มีแต่ว่า
อืม
แต่จองตรงเข้ามาเนี่ย เราก็จะ เขาเรียกอะไร เราก็จะ prioritize ลูกค้ากลุ่มนี้ก่อนนิดหนึ่ง
อา
เพราะว่าอ่า เราก็ไม่ต้อง ลูกค้าอุตส่าห์จองเข้ามาในเว็บเรา
ใช
อะไรอย่างเงี้ยครับเออ
่ๆ
เราก็ต้องดูให้ คือเขาก็จะจัดความ ลำดับความสำคัญนั่นแหละ อันนี้หนึ่ง
ค่ะ
อันนี้ สอง อันนี้ สามอะไรอย่างเงี้ยครับทาง
อา
front เก่งมาก ถ้า front ถ้าได้ front ดี ๆ ด้วยนะ front เก่ง อะไรอย่างเงี้ย
อืมๆ
เราจะทำงานกันแล้วสนุกเออ
สนุกเนาะ
สนุกจริง
ดีกว่าเรานั่งตบยุงนะ <laughs>
ไม่ แต่วันนั้นน่ะ วันนั้นไม่สนุกนะ ณเวลานั้นที่ตอน ตรง
มันก็เครียดแหละ
เออ Owner อยู่ตรงนี้
มันก็เครียดแหละ
อีนี่นั่งอยู่ตรงนี้
เออ
ปิดก็ไม่ได้ ไอ้ข้างล่างก็โทรมา "เมื่อไหร่มึงจะปิดห้อง?"
เออ เออ ๆเข้าใจ
ก็ปิดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่วันนั้นน่ะเครียดมากแต่พอผ่านไปได้ปุ๊บอะ
เออ ค่ะ
ห้าทุ่ม จะไปสวดมนต์ข้ามปีก็ไปสวดมนต์ไม่ไหวแล้วห่วงงานก็ห่วง
โอ๊ย โอ๊ยคงไม่ต้องสวดแล้วล่ะค่ะ
ห่วงก็ห่วง
เออ
ห้าทุ่มโทรมา ไอ้ front ก็โทรมาตลอดเวลา หลังจากประมาณพี่ออกจากออฟฟิศที่ประมาณทุ่มกว่าสองทุ่ม
เออ ค่ะ
ออกเสร็จปุ๊บใช่เปล่า front ก็โทรมา "มึงตอนนี้อยู่เท่านี้ ตอนนี้เป็นอย่างงี้" front น่ารักมาก
เออ
คือแบบก็โทรมาคุยกับเรา
เออ
อะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็ มันเลิกงานก็จริง แต่เราก็ยังแบบ <tsk> ก็ยังห่วงงานอยู่แต่เขาก็โทรมารายงานเราอะไรเงี้ย
อาใช่ๆเพราะเพราะเราก็คนขายแหละ ถ้าพูดถึง <chuckles>
ใช่ เออจริง
เรา จะไม่ห่วงเขาได้ไง กูขายไป <chuckles> ขายไปเสร็จ
เออ
อุ๊ย หลังบ้านกูเป็นยังไงบ้างนะ รับหน้าบ้านลูกค้าเป็นยังไง อะไรอย่างเงี้ยถูกไหมเออใช
เตรียมตัวประชุมพรุ่งนี้เลยพรุ่ง่นี้กูประชุมโดนด่าแน่นอน <chuckles>
เออ อะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ แต่ อา พูดถึงนะ มันก็แบบมันสนุกสนาน
เออ
อะไรเงี้ยก็
แต่มาวันนี้มันคือสนุกนะ
อา ใช่แต่ว่ามัน
เออ
มันสนุก อา เนี่ย มันก็จะเป็นเหมือนแบบมาเล่าให้ฟังอะ ตันมองว่าจริง
อืม
ๆ วันนี้ก็คือเหมือนอยากเปิดโอกาสเนาะ ในเรื่องว่าลองดูว่าโรงแรมของคุณ
อืม
ที่พักของคุณเนี่ย หาโอกาสจากการขายให้กับลูกค้าทางช่องทางไหนได้บ้างดังนั้นวันนี้พี่กิตอะก็มาแนะนำเราว่าอย่าลืมนะคะ
อืม
จองตรงก็มีความสำคัญเช่นเดียวกันคุณก็จะได้รับ
ก็สำคัญ อืม
เงินเข้าบ้านของคุณเข้าที่พักคุณ
ต้องบอกว่าวันเนี้ยเมื่อกี้พี่พูดไปอะมีสองประเด็นนะ
ค่ะ
ประเด็นที่หนึ่งคืออยากให้ลองลองคิดถึงการจองตรง
อ่า
เนาะการจองตรงในที่นี้คือการจองตรงผ่านเว็บไซต์เนาะเพราะมันสามารถจะออนไลน์ได้ตลอดเวลาเหมือนกันถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
กับอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการยิวอะ
อ่า การยิวอ่ะ
การยิวเมื่อกี้ที่พี่พูดไปอะยกตัวอย่างเมื่อกี้ที่พูดไปคือพี่ไม่ได้ปิดห้อง
อ่า
ถูกไหม
ค่ะ
ไม่ได้ปิดห้องแต่ต้องดูสถานการณ์โรงแรมตัวเองนะเออพี่ไม่ได้ปิดห้องแต่พี่ทำการปรับราคาค่อยๆปรับขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับการยิวมันทำให้เราเนี่ยได้ห้องเต็มด้วยหนึ่ง
อ่า ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ
สองราคาไม่ได้เท่าเดิมแต่จะได้มากขึ้น
อ่า
ลูกห้องก็เต็มราคาก็ได้ดีขึ้นแทนที่เราจะปิดห้องแล้วก็ขายราคาเหมือนเดิมตลอดปีตลอดชาติขายพันหกตลอดปีตลอดชาติ
เออ
ห้องเต็มก็ปิดเราก็ได้พันหกเหมือนเดิมถูกปะแต่พอเรายิวขึ้นปุ๊บอะไรเงี้ยเราใช้วิธีการ
อืมอืม
yield management เข้ามาช่วยเลยปุ๊บนะฮะห้องมันก็เต็มจริงแต่แทนที่เราจะได้พันหก
อืม อืม
เอ ดี อาร์ มันอาจจะกลายเป็นสองพันห้า
อ่า
เราก็ได้ราคาห้องที่ดีขึ้นในช่วงเวลาที่เหมาะสม
อ่า
ถูกไหมครับอ่ามันก็มีสองประเด็นเนาะที่ที่อยากฝากเอาไว้
ถูกต้อง เทคนิค เทคนิคในวันนี้นะคะ อย่างนั้นค่ะ อย่าลืมนะคะ โรงแรมของคุณมีจองตรงหรือยัง มีเว็บไซต์หรือยัง เป็นช่องทางหนึ่งได้ แต่ว่า โอ ที เอ อย่าทิ้งนะ อ่ะตอนบอกว่า
อืมถูก
โอ ที เอ ก็อย่าทิ้ง เพราะวิกฤตให้ข้อมูลตรงนี้ไปเรียบร้อยแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ
อืม
ก็ขอบคุณพี่กิตมากๆเลยนะ ที่มาพูดคุยกันสนุกสนานแฮปปี้มากค่ะแล้ว
ยินดีมากๆยินดีมากๆครับ
ขอบคุณนะคะแล้วก็เจอกันนะคะ
ได้เลยขอบคุณครับ
ในพอดแคสต์ถัดไปค่ะ
Coffee Talk Podcast by Alphatel.